ใครปลูกกล้วยหอมแล้วเจอปัญหานี้บ้างครับ ต้นเล็ก ผลเล็ก ผลนิ่ม ขั้วผลเปื่อย และก็สุกง่ายครับ พี่ถอนครับเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอมมายาวนานกว่า สามสิบ ปี ก็เคยพบปัญหาเช่นนี้เหมือนกัน จนพี่ถอนได้มาพบกับ สอง เอ็ม ครับ จึงได้หาแนวทางการแก้ปัญหานี้ร่วมกัน โดยนำดินไปตรวจวิเคราะห์ครับ แล้วก็ตรวจสอบประวัติการใช้ปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ทำให้พบสาเหตุหลักๆทั้งหมด สาม ข้อ ดังนี้ครับ ข้อแรกครับ การใช้ปัจจัยการผลิตสูตรเดิมๆ ซ้ำๆในปริมาณที่มาก อาทิเช่น ปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ครับ ทำให้ปริมาณของฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมตกค้างมากเกินไปครับ ซึ่งมีผลต่อธาตุอาหารตัวอื่นๆด้วยนะครับ จึงทำให้ดินขาดความสมดุล เพราะธาตุอาหารแต่ละอย่างที่พืชต้องการนั้นมันมีปริมาณไม่เท่ากันครับ บางอย่างต้องการมาก บางอย่างต้องการน้อย แต่ขาดไม่ได้ครับ ข้อสองครับ ใส่ปูนโดโลไมต์มากเกินไปครับ จึงทำให้ดินเนี่ยเป็นด่างมากครับ การที่ดินมีค่า พี เอช ไม่เหมาะกับพืช ก็มีผลทำให้พืชไม่สามารถนำธาตุอาหารบางตัวมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อสามครับ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับธาตุรองธาตุเสริมเลย จึงทำให้พืชขาดธาตุอาหารบางตัวหรือมีน้อยมากเกินไปครับ และหลังจากทราบสาเหตุแล้ว จึงได้ทำแปลงทดลองร่วมกันครับ หาวิธีการแก้ไขปัญหานี้ ขั้นที่หนึ่งครับ ให้เกษตรกรลองใช้ปุ๋ยที่มีเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำลง ไม่ให้ธาตุอาหารมากเกินไปครับ เพราะว่าของเก่าที่สะสมในดินมีเยอะอยู่แล้วครับ ข้อสองครับ ใช้สารปรับปรุงดินที่มีส่วนผสมของหินแร่ภูเขาไฟครับ ทำให้มีธาตุรองธาตุเสริม แล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารอย่างสม่ำเสมอ และผลที่ได้ก็อย่างที่เห็นครับ ลูกใหญ่มาก ผลผลิตก็ต่อหวีก็หนัก หก กิโลครับ ขนาดของผลเนี่ยก็ใหญ่เกือบเท่ากระป๋องกาแฟเลยครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาที่ดังกล่าวมาข้างต้นอีกต่อไปครับ สรุปนะครับ จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วพืชเนี่ยต้องการสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็มีปริมาณที่พอดีอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ให้ทีละมากๆนะครับ และเปอร์เซ็นต์ของปุ๋ยเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสูงเกินไปครับ ขอให้เพียงพอต่อความต้องการของพืชก็พอแล้วครับ และถ้าหากท่านใดนะครับ พบปัญหาเช่นเดียวกับพี่ถอนแบบนี้นะครับ ก็ลองนำวิธีการไปประยุกต์ใช้กับสวนกล้วยหอมของตนเองได้นะครับ เพื่อจะทำให้กล้วยหอมของเรามีน้ำหนักมีคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะมีเทคนิคดีๆอะไรแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ